ถ้าช่วงปลายเดือนพฤษภาเนี่ยผมบอกเลยดกทุกต้นเลย ใช่พวกปลายเดือน นี่จะมีให้ทานได้เยอะเลย นะครับ ทุเรียนต่ำๆยังไม่ถึงหรอก ฝั่งนี้ไม่มีหรอกลูกต่ำๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แตงมังคุด นะครับ นี่มังคุด ถ้าลูกก็จะเห็นเนี่ยเห็นไหมเขาจะหลบอยู่ใต้ใบ ลูกสีเขียวๆเห็นไหม ใช่ ใช่ มันยังไม่สุกนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งบุฟเฟ่ก่อนนะครับสองท่านนะครับส่วนชมสวนนะครับเดี๋ยวไปลงที่คาเฟ่นะครับ ผมส่งบุฟเฟ่ก่อนเนาะ อันนี้เป็นโซนของบุฟเฟ่นะครับ ก็ทานกันเรื่อยๆนะครับสำหรับบุฟเฟ่นะครับ ใช่เราไปกันต่อ นะครับ สองท่าน นะครับ เดี๋ยวใจเย็นนะครับเดี๋ยวผมไปส่งคาเฟ่ก่อนนะครับลูกค้าบุฟเฟ่สองท่านนะครับเชิญครับ อันนี้เขาไม่ได้ลงเนาะ นะครับเห็นว่าส่งไปขายที่มาเลเซียได้กิโลถึง700-800 บาท นะครับราคาค่อนข้างดีอยู่ ครับ ก็ต้องรออีก4 ปีนะครับกว่าจะได้ทานนะครับ ด้านขวาเราก็จะเป็น แปลงยางพารานะครับอันนี้ก็เป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งส่วนมากก็จะเป็นคณะดูงาน นะครับนักเรียนนักศึกษาผมจะพาไปกรีดยางกันนะครับ ส่วนที่มาบ่อยๆก็จะเป็น โรงเรียนนานาชาตินะผมก็จะหลอกคุณครูฝรั่งให้ชิมน้ำยาง นะครับ ใช่ครับมังคุด มีแต่ลูกเขาหลบอยู่ใต้ใบพี่มองไม่เห็นหรอก <laughs> อันนี้จะเป็นทุเรียนนะครับเป็นแปลงของทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะครับที่เห็นต้นใหญ่ๆนี้อายุ 50-60 ปีแล้วนะครับ <laughs> ได้ อันนี้ก็ 50-60 ปีแล้วเนาะต้นใหญ่ๆนี่นะครับทุเรียนเรามีอายุนะครับ ดูแลเขาดีๆนี่จะอยู่ได้ถึง120 ปี นะครับ สำหรับทุเรียนเนาะถ้าเราดูแลเขาดีๆอยู่ได้ถึง120 ปีเลยนะครับ ต้นใหญ่มากใช่ และที่ยอดเขาไม่สูงนะจะเขาทำสาวมาแล้วนะครับ เขาตัดที่ยอดนะครับเขาเรียกการทำสาว ตัดเพื่อให้ต้นเตี้ยลงกินน้ำเลี้ยงน้อยลงดูแลง่ายขึ้นนะครับแล้วเวลาเราเก็บผลผลิตเราไม่ต้องปีนสูงด้วยสำหรับทุเรียนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนของทุเรียน ครับ เราเข้าสู่โซนของลองกองนะครับ นี่เป็นต้นลองกองนะครับ เคยแต่ทานกันใช่ไหมลองกองนี่คือลองกอง มีอันนี้คือขนุนนะครับขนุนสายพันธุ์ทองประเสริฐ นะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นต้นลองกอง นะครับ เห็นไหม เพียบเลยเป็นตันหยงมัดนะครับ อยากรู้ไหมว่ามันหวานไม่หวาน เด็ดเลย ลูกเหลืองๆเด็ดได้เลยครับนะครับไปร่อนกับผ้าขาวบางเนาะก็ได้ละอองเกสรตัวผู้มาแล้วนะครับ เอาไปผสมกับแป้งเด็กโคโดโมะ นะครับแล้วก็ใช้แปรงขนอ่อนนะครับ หรือพู่กันก็ได้ปัดที่ช่อดอกตัวเมีย ใช้เวลาปัดช่อจนถึงเก็บเกี่ยว 9 เดือน ต้องใช้เวลาถึง 9 เดือนเลยนะครับกว่าจะได้เป็นสละหวานๆได้ชิมได้ทานกัน นะครับ อันนี้เป็นสละสายพันธุ์สุมาลี นะครับ ชมสวนมาเต็มลำเลย แล้วผมจะตัดสละให้ทานได้ไหมเนี่ย ทานไหม ทานเหรอ ทานเดี๋ยวผมหลบก่อน หลบลงข้างทางก่อน อยากชิมใช่ไหม ได้จัดให้ครับ